สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำให้ดูนะคะว่าพอมาถึงจองหุ้นถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วจะนำไปสู่การชำระเงิน อันนี้ในกรณีที่ไม่มี K plus นะคะ แล้วก็ไม่มีบัญชีธนาคารกสิกรด้วยค่ะ เราต้องอ่านดูตรง คิว อาร์ code ที่เขา generate ขึ้นมาให้นะคะ ในคู่มือแจ้งไว้ว่ามันจะมี คิว อาร์ code ขึ้นมา สอง อัน กรณีที่เราเลือกว่าเราเราจะชำระด้วย bill payment นะคะ คือมีสำหรับลูกค้าธนาคารกสิกรเนี่ยค่ะ กรณีผู้จองซื้อมีบัญชีธนาคารกสิกร เขาก็จะ generate คิว อาร์ code ขึ้นมาให้อันนึง อันเนี้ยอันอันสี่เหลี่ยมๆเนี้ยค่ะ เรียกว่า คิว อาร์ code อันนี้เรียกว่า bar code อะนะคะ ทีนี้เราเราเลือกมาว่าเราไม่มีบัญชีกสิกร เราไม่มี K plus อะนะคะ แล้วก็แต่เรามี mobile banking อันอื่น เราก็ อยู่ที่หน้านี้นะคะ แล้วเราก็ไปเปิดแอปธนาคารที่เรามีอะค่ะ กรณีนี้นะคะ เราเลือกใช้แอปของ SCB ค่ะ เราพอเราเปิดแอป SCB ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็เลือกไปตรงคำว่าสแกนจ่ายในวงกลมสีแดงค่ะ หลังจากเราเลือกไปแล้วมันจะมีตัวอ่าน คิว อาร์ code ขึ้นมานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เอาโทรศัพท์อะค่ะ ยิงไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เลย ในกรณีที่เราทำผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ ยิงไปที่บาร์โค้ดแบบนี้ค่ะ คิว อาร์ code แบบนี้ค่ะ ในความเป็นจริงแล้วมันจะมีตัวจับอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดขึ้นมาให้ดูแค่แค่ทำแสดงให้ดูคร่าวๆอะค่ะ พอเรายิง คิว อาร์ code เสร็จแล้วนะคะ มันจะอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ หลักทรัพย์กสิกรไทยจองซื้อจองหุ้นสำหรับสำหรับผู้ถือหุ้นเดิม จะทำนองอย่างนี้ค่ะ เราต้องอ่านดูแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนของเรา แล้วก็เลขที่ใบจอง กรณีที่เราเป็นนักลงทุนทั่วไปมันอาจจะไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีเลขที่ใบจองขึ้นมาไหมนะคะ เราก็ตรวจทานดูว่าถูกต้องไหมจำนวนเงินถูกต้องไหม เมื่อเราตรวจสอบแล้วทุกอย่างถูกต้องเราก็กดต่อไปค่ะ ก็สุดท้ายแล้วก็เสร็จสิ้นตรงนี้ค่ะ เป็นการชำระเงินเรียบร้อยการจองก็เป็นอันสมบูรณ์นะคะ แต่เราต้องทำจนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็ไปดูนะคะว่ามี หลักฐานการจ่ายเงินขึ้นมาหรือเปล่า เป็นรูปภาพนะคะ เราก็เก็บเอาไว้ ตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งนะคะ ยังเป็นธนาคาร SCB อยู่นะคะ สมมุติว่าเราไม่มีคอมพิวเตอร์ เราไม่มีแท็บเล็ต เราก็มีแต่มือถือเนี่ยแหละ เราก็ทำการจองผ่านมือถือมานะคะ เข้าเว็บกสิกรแบงก์ ดอท คอม มาจนถึงขั้นตอนสุดท้าย เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่ให้เห็น คิว อาร์ code อะค่ะ เราก็เอา capture หน้าจอนะคะ แล้วก็ภาพนั้น ภาพ คิว อาร์ code อันนั้นนะคะ มันก็จะไปอยู่ในคลังรูปภาพ เราเห็นมุมล่างซ้ายไหมคะ ที่มีสี่เหลี่ยมเหมือนรูปภูเขาอะค่ะ อันนั้นคือคลังรูปภาพ เราต้องคลิกตรงนั้นไปเพื่อไปเลือกรูป คิว อาร์ code อันนั้นมาให้ ให้ ให้ตัวสแกนนี้มันสแกนอะนะคะ เมื่อเราคลิกตรงสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี้นะคะ มันก็จะพาเรามาที่คลังรูปภาพของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แต่มันจะมีภาพ คิว อาร์ code ที่เราถ่ายเอาไว้ เราก็คลิกลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามลูกศรชี้ลูกศรสีเขียวนะคะ ในกรอบสีส้มอะค่ะ คือเลือกภาพ คิว อาร์ code ที่เราถ่ายภาพไว้ หลังจากเราเลือกภาพแล้วนะคะ ระบบมันก็จะอ่านสักครู่หนึ่งอะค่ะ แล้วก็จะนำพามาสู่หน้านี้เหมือนกัน ก็ตรวจสอบให้ดีว่าถูกต้องหรือยัง แล้วก็กดต่อไปนะคะ จนกว่าจะชำระสำเร็จก็เป็นอันเสร็จการจองสมบูรณ์นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ หากมันไม่เป็นตามนี้เป๊ะๆก็เอาคร่าวๆนะคะ เป็นไอเดียนะคะ